NIGHTMARE อ่านว่า
Nightmare
Nightmare แปลว่า
ฝันร้าย
นายแม่นี่มันไม่ใช่ภาษาใต้ นายแม่นายแม่
แปลว่าอะไรอะ
อยู่ไหนอะแม่อยู่ไหนอะแม่
ถามใช่ไหมพ่อ
เป็นคำถาม
คำต่อไปตัวนี้ อ่าน
Eyesight
eyesight แปลว่า
การมองเห็น
การมองเห็น
อันนี้ไม่ใช่แล้วนะพิษแล้ว
อะไรพ่อ
อันนี้มันอายใคร อายใครคือจะอายทำไม
ไอทำไซ
จะเขินทำไมจะอาย
จะเขินทำไมอายใครอ่ะ
อย่างคำนี้ยังไงทางใต้ไม่สามารถเอาไปแปลให้ผิดเพี้ยนได้แน่นอนค่ะคำนี้อ่านว่า
Good night
Good night แปลว่า
ฝันดี
ทางใต้
อันนี้ไปงานศพครับเวลาเราถามเจ้างานว่าศพจัดกุฏิไหนเราจะถามเลยว่า
เขาว่าอยู่กุฏไหน